สวัสดีครับ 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 ผมโจ้นะครับ รับจดทะเบียนสมรสคนไทยกับคนพม่า และชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการโอนสัญชาติ หรือการขอสัญชาติตามสามีนะครับ อ่ะ อันนี้พูดถึงกรณีที่เป็นผู้หญิงชาวต่างชาติก่อนนะครับ ยังไม่พูดถึงเลยเอ่อ ยังไม่พูดถึงผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาตินะ ขออนุญาตพูดถึงผู้หญิงก่อนนะครับ อ่ะ นะครับ หลักๆเนี่ยเอกสารมีอะไรบ้างนะครับ ผมพูดถึงเอกสารหลักๆก่อนนะครับ การโอนสัญชาติได้เนี่ยนะครับ หรือว่า เอ่อ ผู้ที่เข้าข้อกำหนดของหลักเกณฑ์การโอนสัญชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง เอกสารหลักๆก่อนนะครับ หนึ่ง แน่นอนครับ ทะเบียนสมรสครับ ท่านต้องจดทะเบียนสมรสอย่างน้อย สาม ปี กรณีที่ท่านไม่มีบุตรด้วยกันนะครับ กรณีที่มีบุตรด้วยกัน จดทะเบียนอย่างน้อย หนึ่ง ปี นะครับ สอง ท่านต้องมีทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองนะครับ หรือใบทรสิบสาม นะครับ สาม ผู้ชายสามีท่านนะครับ ต้องเป็นผู้เสียภาษีภงดเก้าหนึ่ง หรือรายได้บุคคลธรรมดานะครับ อ่ะ แล้วต้องมีเงินเดือนมากกว่า สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถดำเนินการยื่นขอสัญชาติตามสามีได้นะครับ อ่ะ รายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ นะ เอ่อ เนื่องจากผมเนี่ยนะครับ ลงข้อมูลส่วนบุคคลแล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลดีๆทั้งนั้นเลย ผมอยากจะลง แต่ แต่นะครับ แต่ เผอิญลงข้อมูลไปแล้วเนี่ยนะครับ ทาง TikTok นะครับ แจ้งเตือนมานะครับ ก็เลยขออนุญาตใช้เป็นคำพูดดีกว่านะครับ ถ้าลงเอกสารไปแล้วครับเนี่ย แล้วผมจะโดนบล็อกนะครับ นะ บัญชีจะถูกยกเลิกนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นคำพูดดีกว่านะ ทีนี้ คนที่ได้สัญชาติแล้วเนี่ยนะครับ ปี หกห้า หกสี่ หกสาม หกสอง รายชื่ออยู่ในมือผมทั้งหมดแล้วนะครับ ผมมีรายชื่อทั้งหมดแล้วนะครับ นะ ว่ามีใครบ้าง อยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ สัญชาติอะไรบ้างที่ได้นะครับ อันนี้ เอ่อ ถ้าใครอยากรู้นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ส่วนตัวดีกว่านะครับ นะ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ มีลูกน้องผมก็โอนสัญชาติได้นะครับ บัตรประชาชนที่ได้เนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วยเลขแปด นะครับ ขึ้นต้น ขึ้นต้นด้วยเลขแปดนะครับ ขึ้นต้นด้วยเลขแปด ท่านดูบัตรประชาชนของท่านได้เลยนะครับ ว่าเลขประจำตัวของท่านขึ้นต้นเลขอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขหนึ่งกับเลขสาม ถ้าคนขึ้นต้นด้วยเลขแปดที่เป็นบัตรประชาชนนะครับ อันนั้นแหละเป็นคนที่โอนสัญชาติมานะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ คนที่โอนสัญชาติมา หรือ บัตรประชาชนของคนไทยท่านดูได้เลยนะครับ ท่านจะมีเลขขึ้นต้นด้วย ข้างหน้าบัตรเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง หรือเลขสามนะครับลองดูนะแต่เลขแปดเนี่ยนะครับอันนี้แหละคือคนที่โอนสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยได้นะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับขออนุญาตเป็นสั้นๆดีกว่าเนอะไม่อยากลงรายละเอียดลึกนะครับเอกสารผมก็มีแหละนะครับแต่ว่า ทาง TikTok จะบล็อกผมเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีใครสงสัยนะครับก็ ไลน์เข้ามาถามผมก็ได้นะครับเนาะ อ่านะครับอันนี้ก็ขอกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ